หากพูดถึงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรแล้ว แรงจูงใจถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนา แต่จะสร้างแรงจูงใจอย่างไร วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้ท่านได้ฟัง นั่นคือ HiPPS HiPPS คืออะไร เรามาฟังกันค่ะ
ระบบข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูง High Performance and Potential System หรือ HiPPS เป็นเครื่องมือการบริหารจัดการกำลังคนคุณภาพที่สำนักงานกพได้พัฒนาขึ้น เพื่อสร้างความพร้อมให้แก่ข้าราชการผู้มีศักยภาพสูงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านกลไกการเรียนรู้ มีหลักการ ห้า ประการได้แก่ การวางแผนกำลังคนที่สอดคล้องกับความต้องการของภาครัฐ การสรรหาและประเมินที่เป็นระบบและเข้มข้น การสร้างทางก้าวหน้าในสายอาชีพและสร้างเสริมแรงจูงใจ การพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และการบริหารทรัพยากรบุคคลที่สอดคล้องกับระบบบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐในภาพรวม ข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงได้รับโอกาสทำงานที่ท้าทาย ตรงกับความรู้ความสามารถ การได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนามุมมองที่หลากหลายผ่านการหมุนเวียนงาน การได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์จากผู้สอนงานและพี่เลี้ยง รวมทั้งการสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มกำลังคนคุณภาพด้วยกัน และสำหรับข้าราชการและผู้บริหารแล้วจะมีกลุ่มกำลังคนคุณภาพในองค์กร ที่จะช่วยสร้างสรรค์ผลงานให้แก่องค์กร และเป็นประโยชน์ต่องานและภารกิจของภาครัฐ อันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศต่อไป
ในส่วนของกรมประมง มีการประชุมเตรียมความพร้อม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา จึงได้มีประกาศกรมประมง เรื่อง รับสมัครคัดเลือกข้าราชการพลเรือนสามัญ เข้าสู่ระบบข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูง รุ่นที่ สิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้สมัคร มีดังนี้ หนึ่ง เป็นข้าราชการประเภทวิชาการ ระดับปฏิบัติการ หรือชำนาญการ สอง วุฒิปริญญาตรี มีอายุราชการ สอง ปี วุฒิปริญญาโท หรือปริญญาเอก อายุราชการ หนึ่ง ปี นับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ปฏิบัติราชการในกรมประมงมาแล้ว หนึ่ง ปี นับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ มีผลงานโดดเด่น ผลการปฏิบัติราชการดีมากขึ้นไป ติดต่อกันสองรอบการประเมิน ห้า มีความรู้และทักษะด้านภาษาต่างประเทศในระดับดีมาก และทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ในระดับที่ใช้งานได้ดี ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานกพ.กำหนด หก มีศักยภาพเหมาะสมสำหรับการพัฒนา เจ็ด มีความประพฤติดี ปฏิบัติงานอยู่ในจรรยาและระเบียบวินัย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมประมงขยายระยะเวลาการรับสมัครข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงรุ่นที่ สิบเจ็ด ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีการคัดเลือกและเกณฑ์การคัดเลือก องค์ประกอบที่ หนึ่ง ศักยภาพ ความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัล วัดโดยแบบทดสอบตามแบบที่สำนักงานกพกำหนด เกณฑ์ที่ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบในแต่ละหลักสูตรของแต่ละชุดข้อสอบ ความสามารถด้านภาษา วัดโดยแบบทดสอบทางภาษาที่สำนักงานกพกำหนด โดยขึ้นอยู่กับแต่ละชุดข้อสอบ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูง วัดโดยแบบทดสอบสมรรถนะของสำนักงานกพโดยไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของกรมประมง วัดจากใบสมัครและการสัมภาษณ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ องค์ประกอบที่สอง ผลงาน ปฏิบัติราชการในรอบปีที่ผ่านมา สอง รอบการประเมิน ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ผลงานสำคัญจากใบสมัครและการสัมภาษณ์ ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ กำหนดการใหม่ในการรับสมัคร ดังนี้ กรมประมงประกาศรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงส่งรายชื่อผู้สมัครให้สำนักงานกพเฉพาะผู้มีผลคะแนนความสามารถทางเทคโนโลยีดิจิทัลและภาษาต่างประเทศผ่านเกณฑ์ตามที่สำนักงานกพกำหนดเท่านั้น ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกพประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์โดยประเมินสมรรถนะตามที่สำนักงานกพกำหนด ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกพประกาศผลการประเมินภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงคัดเลือก ประกาศผลรายชื่อ และแจ้งผู้ผ่านการคัดเลือกให้สำนักงานกพภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกพแจ้งรายชื่อและกำหนดการปฐมนิเทศภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงเริ่มกระบวนการพัฒนาตามกรอบสั่งสมประสบการณ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป คัดเลือกคนดีคนเก่ง ระบบสร้างแรงจูงใจด้วยค่าตอบแทนพิเศษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ HiPPS มีผลงานดีเด่น สามารถเติบโตจากระดับปฏิบัติการจนถึงชำนาญการพิเศษในเลขที่ตำแหน่งที่ครองอยู่ สำหรับข้าราชการในสังกัดกรมประมง ระดับปฏิบัติการ หรือชำนาญการที่สนใจอยากสมัครและมีคุณสมบัติข้างต้น ท่านสามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ฮิปส์ หรือตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ รายละเอียดจะอยู่ในลิงก์ท้ายคลิป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สามหนึ่งสามสี่ หรือ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า ห้าห้าเก้าสี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ